เรื่องราวของภรรยาคนตัดไม้และภรรยาช่างตัดผม ภรรยาของคนตัดไม้ที่มีใบหน้าสวยราวกับดวงจันทร์ และภรรยาของช่างตัดผมที่งดงามจนแม้แต่ราชินียังต้องละอายเมื่อยืนเคียงข้างทั้งสองครอบครัวนี้เป็นเพื่อนบ้านกันวันหนึ่งทั้งคนตัดไม้และช่างตัดผมเกิดความคิดชั่วร้ายขึ้นมาทำไมไม่ลองสลับภรรยากันสักคืนแล้วสนุกสนานกับความตื่นเต้นนั้นล่ะ แต่เมื่อเรื่องนี้รั่วไหลถึงหูชาวบ้านชาวบ้านจัดการกับพวกเขาอย่างไร และพวกเขายังคงทำเช่นนี้ต่อไปหรือมันเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย เพื่อหาคำตอบ อย่าลืมดูวิดีโอนี้จนจบ ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชชื่อหมู่บ้านแสงจันทร์มีเพื่อนบ้านสองคนอาศัยอยู่ คนแรกชื่อสมชายเป็นช่างตัดผมประจำหมู่บ้านส่วนอีกคนชื่อคำรณเป็นคนตัดไม้ที่ตื่นเช้าไปตัดไม้ในป่าแล้วนำไปขายในเมือง ทั้งสองเป็นคนขยันเรียบง่ายแต่ไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกของคนรอบข้าง ภรรยาของคำรณชื่อมะลิเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในหมู่บ้านผิวขาวราวนมสดริมฝีปากแดงเหมือนกลีบกุหลาบและดวงตาคู่สวยที่ลึกซึ้งราวกับจะดูดวิญญาณผู้พบเห็นหากยืนเคียงข้างเจ้าหญิงเจ้าหญิงอาจดูจืดจางเมื่อเทียบกับเธอแต่โชคชะตากลับกำหนดให้ความงามนี้ตกเป็นของคนตัดไม้ช่วงแรกของการแต่งงาน ทุกอย่างราบรื่นมะลิยิ้มแย้มส่งสามีไปทำงานทุกเช้าและรอคอยเขากลับมาในยามเย็น โลกเล็กๆของเธอเต็มไปด้วยความสุขแต่ความสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน เพียงไม่กี่เดือนคำรณเริ่มติดนิสัยตื่นเช้าไปป่ากลับบ้านดึกด้วยความเหนื่อยล้า เมื่อถึงบ้านเขาก็ล้มตัวลงนอนทันทีไม่มีคำพูดหวานไม่มีการสบตาหรือสัมผัสแห่งความรักมะลิแต่งตัวสวยฉีดน้ำหอมนั่งหน้ากระจก ประดับตัวเองให้งดงามยิ่งขึ้นแต่เมื่อคำรณกลับมาความพยายามของเธอก็เหมือนสูญเปล่า เขามองเธอราวกับมองภาพวาดบนฝาที่มีตัวตน แต่ไร้ความหมายค่อยๆมีความว่างเปล่าเริ่มก่อตัวในใจของมะลิเธอเข้าใจว่าความเหนื่อยล้าของสามีเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ แต่ความรู้สึกของเธอล่ะ ความปรารถนา ความหวังที่เธอต้องกลบฝังทุกวันล่ะ วันเวลาผ่านไปมะลิเริ่มแตกสลายจากภายใน คืนหนึ่งความเงียบของหมู่บ้านถูกปกคลุมด้วยความมืดเสียงสุนัขเห่าดังจากไกลๆ มะลินอนอยู่บนเตียงแต่หลับไม่ลงหัวใจเต้นแรงด้วยความกระสับกระส่ายเธอลุกขึ้น ค่อยๆเดินออกจากห้องเปิดประตูกระท่อม แล้วก้าวออกไปในตรอกเล็กๆลมเย็นยามค่ำพัดผ่านเธอจัดผ้าคลุมไหล่ให้เข้าที่ ใบหน้าเรืองรองในแสงจันทร์และทุกย่างก้าวของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น ความมั่นใจที่ผู้หญิงมักเก็บซ่อนไว้เงียบๆจนวันหนึ่งกลายเป็นการกบฏ ขณะเดินผ่านตรอกเธอเห็นชายคนหนึ่งเดินสวนมาเขาคือฟ้าใสลูกชายของเศรษฐี ประจำหมู่บ้านเดินโซเซด้วยฤทธิ์สุรา ดวงตาแดงก่ำก้าวย่างสเปะสปะ แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งของเงินตราและอำนาจ สายตาของทั้งคู่สบกัน ดวงตาของมะลิเหมือนกำลังบอกอะไรบางอย่าง ส่วนฟ้าใสยิ้มเจ้าเล่ห์ เขาเดินเข้าใกล้แล้วหยุด มะลิลดสายตาลง แต่ในใจของเธอได้ตัดสินใจแล้ว เธอพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา สามีของฉันทำงานหนักทั้งวัน แต่ตอนกลางคืนเขาเมินตัวตนของฉัน ถ้าคุณให้สิ่งที่สามีควรให้ได้ ฉันจะเป็นของคุณทุกคืน ฟ้าใสยื่นมือจับมือเธอโดยไม่พูดอะไรแล้วพาเธอไปยังคฤหาสน์ที่สว่างไสวด้วยแสงไฟในยามค่ำ คืนนั้นมะลิและฟ้าใสมีความสัมพันธ์ที่ควรเกิดขึ้นเฉพาะในชีวิตสมรส ความละอายถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ความกระหายในใจมะลิอาจดับลงหรืออาจจุดไฟแห่งใหม่ที่เธอเพิ่งรู้สึก เมื่อรุ่งสางเช้าตรู่ มะลิออกจากคฤหาสน์เงียบๆ ใบหน้าไร้ความรู้สึกแต่หัวใจหนักอึ้ง เธอกลับบ้านนอนลงบนเตียงราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่นานคำรณตื่นขึ้นกินข้าวเช้าแล้วออกไปป่าตามปกติ แต่เรื่องนี้ไม่ได้จบแค่คืนเดียว ทุกคืนเมื่อคำรณหลับ มะลิจะแอบไปคฤหาสน์ฟ้าใสรอเธออยู่ และทั้งคู่ใช้เวลาด้วยกัน คำรณไม่รู้เรื่อง เขาคิดว่าตัวเองเป็นสามีที่ดีที่หาเลี้ยงครอบครัวได้ แต่เขาไม่เคยรู้ว่าสิ่งที่ภรรยาต้องการมากที่สุด การอยู่เคียงข้าง เขาได้สูญเสียไปนานแล้ว หลายวันผ่านไป วันหนึ่งคำรณไปตัดไม้ในป่าตามปกติ ขณะที่เขากำลังตีขวาน เขาสังเกตเห็นชายชราผู้หนึ่งนอนอยู่ในพุ่มไม้ เสื้อผ้าขาดวิ่นเต็มไปด้วยเลือด ลมหายใจรวยริน คำรณตกใจวางขวานวิ่งเข้าไปช่วย ตา เกิดอะไรขึ้น เขาถาม ชายชราพูดด้วยเสียงอ่อนแรง น้ำ ขอน้ำหน่อย คำรณรีบหยิบน้ำให้ แล้วพยุงชายชรานั่งลง สภาพของชายชราน่าสงสารราวกับอดอยากหรือถูกทำร้าย คำรณถามว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ชายชราตอบว่า เรื่องยาวลูกเอ๋ย ถ้าเจ้าไม่รังเกียจพาข้าไปด้วย ข้าจะรอดตาย คำรณไม่รอช้า พาชายชราขึ้นเกวียนไม้แล้วมุ่งหน้ากลับหมู่บ้าน ระหว่างทางเขาคิดถึงตัวตนของชายชราผู้นี้และสงสัยว่าเขาจะมาเปลี่ยนชีวิตของตนได้อย่างไร เมื่อถึงหมู่บ้าน คำรณพาชายชราไปพักในกระท่อมเก่าใกล้บ้าน จัดที่นอน ให้ยาและอาหาร คืนนั้นเขาจุดตะเกียงไว้หน้าประตู ชายชราผู้นั้นเงียบขรึม พูดน้อย แต่ดวงตาของเขาดูเหมือนมองเห็นทุกอย่าง ดวงตาคู่หนึ่งที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความเจ็บปวดของโลกใบนี้ ราวกับเข้าใจทุกสิ่งโดยไม่ต้องเอ่ยถาม คืนนั้นคำรณนอนหลับด้วยความเหนื่อย ส่วนชายชรานอนกระสับกระส่าย ไม่ว่าจะเป็นเพราะบาดแผลหรือความเจ็บในใจ เขานอนไม่หลับ ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ ไม่มีเสียงประตูเปิด แต่รู้สึกเหมือนมีคนกำลังแอบออกไป เขาดับตะเกียงแล้วแอบมองจากมุมกระท่อม เห็นมะลิแต่งตัวสวยเดินออกจากบ้าน ท่าทางระมัดระวังราวกับกลัวใครเห็น ชายชราสังเกตทุกอย่างเงียบๆ แต่ในใจ เขาเข้าใจทุกอย่างแล้ว เช้าวันต่อมาคำรณตื่นขึ้นเตรียมไปป่า ชายชราตะโกนเรียก ลูก ถ้าไม่ว่าอะไร ข้ามีเรื่องจะบอก คำรณเดินมาที่กระท่อม ชายชรามองเขาด้วยสายตาลึกซึ้งแล้วพูด คืนนี้เจ้าอย่านอนทำเหมือนหลับ แต่จงตื่นอยู่ เพราะตอนที่เจ้าคิดว่าภรรยาอยู่ข้างๆ เธอไม่ได้อยู่ที่นั่นจริงๆ คำรณช็อก ร่างกายเย็นวาบ พูดไม่ออก เหมือนมีตะปูตอกลงกลางอก หมายความว่ายังไง เขาถามด้วยความยากลำบาก ชายชราตอบ สิ่งที่เจ้าคิดคือความจริง อย่าพูดอะไร แค่ดูและแกล้งหลับให้เนียนจนเจ้าเองยังแยกไม่ออกว่าตื่นหรือหลับ คำรณไม่พูดอะไร เดินออกจากบ้าน หัวใจแตกสลาย วันนั้นเขาไม่ได้ตัดไม้ แต่นั่งพิงโคนต้นไม้ ขวานอยู่ในมือ แต่ใจเต็มไปด้วยคำถาม มะลิจริงๆ หรือเขาโทษตัวเองที่ไม่เคยชื่นชมความงามของเธอ ไม่เคยใส่ใจความรู้สึกของเธอ เขาคิดว่าการหาเงินคือหน้าที่ แต่ลืมว่ารักคือสิ่งที่ภรรยาต้องการ น้ำตาไหลลงแก้ม เขายอมรับครั้งแรกว่าเขาเป็นสามีที่หาเงินเก่ง แต่ไม่เคยเป็นสามีที่รักภรรยาได้ดี ค่ำลง ความมืดปกคลุมหมู่บ้านแสงจันทร์จางๆ สาดส่อง คำรณกลับบ้านหน้าเรียบ แต่ใจเหมือนมีพายุ เขาไม่มองหน้ามะลิ ไม่กินข้าวแล้วนอนลงบนเตียง มะลิที่แต่งตัวสวยตามเคยเห็นสามีเงียบ ก็รู้สึกเศร้า คิดว่าเขาคงเหนื่อยและหลับไปแล้ว แต่ไม่รู้เลยว่าคำรณกำลังแกล้งหลับ ดวงตาปิดแต่จิตใจตื่นตัว ฟังทุกการเคลื่อนไหว มะลิมองนาฬิกา ลุกขึ้นจัดผ้าคลุมแต่งตัวใหม่ แล้วค่อยๆ เปิดประตูออกไป ทันทีที่เธอก้าวออก มือแข็งแกร่งคว้าแขนเธอไว้ ไปไหน มะลิหน้าซีดตกใจจนพูดไม่ออก เมื่อเงยหน้าเห็นคำรณ ฉัน เธอพูดไม่ออก คำรณตะโกนด้วยความโกรธ ฉันรู้ทุกอย่างแล้ว แต่งตัวสวยทุกคืน แอบไปไหน ฉันไม่ใช่คนตาบอด ฉันแค่อดทน แต่ตอนนี้พอแล้ว เขากระชากแขนเธอไปหลังบ้าน ผูกเธอกับต้นมะขามด้วยเชือกหนา มะลิร้องไห้แต่เสียงจมหายในความมืด คำรณมองเธอครั้งสุดท้าย แล้วเดินกลับเข้าบ้าน มะลิตัวสั่นในลมหนาว ผ้าคลุมปลิว น้ำตาไหลเงียบๆ ไม่นานรุ่งอรุณ ภรรยาของช่างตัดผมที่กำลังอุ่นนมให้ลูกๆ มองเห็นมะลิจากลานบ้าน พระเจ้า นั่นมะลิ เธอคว้าผ้าคลุมแล้ววิ่งไป เกิดอะไรขึ้น ทำไมคำรณถึงผูกเธอไว้แบบนี้ มะลิเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูด รุ่งอรุณ สิ่งที่เธอคิดไม่ใช่แบบนั้นเลย รุ่งอรุณถามต่อ แล้วเรื่องจริงคืออะไร มะลิมองหน้าด้วยน้ำตา เมื่อคืนชายชราบอกอะไรบางอย่างที่น่าละอายกับฉันเขาขอให้ฉันช่วยคลายเหงาให้เขาฉันปฏิเสธทันที บอกว่าเขาเหมือนพ่อฉันฉันทำแบบนั้นไม่ได้แต่เขาแก้แค้นไปบอกคำรณว่าฉันแอบไปหาคนอื่นทุกคืน รุ่งอรุณถอนหายใจแล้วสามีของเธอไม่ถามอะไรเลย แค่เชื่อแล้วลงโทษเธอแบบนี้มะลิพยักหน้าถ้าฉันหนีไปตอนนี้เขาจะคิดว่าฉันผิดจริงอาจตาหาและฆ่าฉัน เขาไม่มีสติจะฟังอะไรแล้ว รุ่งอรุณครุ่นคิดแล้วถามแล้วจะทำยังไงต่อมะลิสูดหายใจลึกฉันขอร้องอย่างเดียว รุ่งอรุณเธอเหมือนน้องสาวฉัน ช่วยแกล้งถูกผูกแทนฉันสักพักได้ไหม ฉันจะไปหาพ่อบอกความจริงทุกอย่าง มืดแบบนี้เขาจะไม่รู้ว่าเป็นเธอ ฉันสัญญาจะรีบกลับมา รุ่งอรุณลังเล แต่สุดท้ายยอมช่วยเธอปลดเชือกให้มะลิแล้วผูกตัวเองแทนมะลิขอบคุณ แล้วรีบไปที่ม้าซึ่งผูกไว้หลังกระท่อม ม้าดูเหมือนรู้ว่าเวลานั้นมาถึงมะลิควบม้าออกไปในความมืดมุ่งหน้าไปหาฟ้าใสลูกชายเศรษฐีส่วนรุ่งอรุณ นั่งตัวสั่นที่ต้นมะขามใบหน้าเต็มไปด้วยความเสียสละอันเงียบงันคำรณเดินออกมาเห็นร่างผู้หญิงที่ผูกไว้สั่นในลมหนาวหัวใจเขาอ่อนลงความโกรธกลายเป็นความละอายเขาค่อยๆเดินไปปลดเชือกแล้วพูดมะลิเข้าไปข้างในเธอลมหนาวจะทำให้เจ้าป่วยเขาคิดว่ารุ่งอรุณคือมะลิพาเธอเข้าบ้านรุ่งอรุณใจเต้นแรงกลัวจนพูดไม่ออกเธออยากบอกความจริงแต่กลัวผลที่จะตามมาคำรณปิดประตูแล้วพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลมะลิฉันขอโทษฉันไม่เคยเป็นสามีที่ดีไม่เคยใส่ใจเจ้าแต่จากนี้ไปฉันสัญญาจะให้ทุกอย่างที่เจ้าสมควรได้รุ่งอรุณน้ำตาคลอคำพูดที่เธออยากได้ยินจากสามีตัวเองกลับได้ยินจากชายอื่นในสถานการณ์ที่เธอไร้อำนาจคำรณจับใบหน้าเธอทำไมเจ้าไม่พูดอะไร รุ่งอรุณส่ายหัวเบาๆด้วยความจำยอมคำรณพูดต่อจากนี้ทุกคืนจะเป็นของเจ้าทุกความสุขจะเป็นของเจ้าแล้วพาเธอไปยังเตียงรุ่งอรุณรู้สึกแตกสลายแต่ต้องเงียบด้วยความกลัวในความมืดของกระท่อมคำรณคิดว่าเขาอยู่กับภรรยาส่วนรุ่งอรุณรู้ว่าศักดิ์ศรีของเธอกำลังถูกทำลายแสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างแต่ความมืดในใจยังคงหนาแน่นที่บ้านของรุ่งอรุณสามีของเธอระชัยตื่นขึ้นกลางดึกเห็นเตียงว่างเปล่าเขาตื่นตระหนกวิ่งออกไปตามหาเห็นรอยเท้าบนพื้นดินชื้นเขาติดตามรอยเท้าจนถึงบ้านของคำรณแสงตะเกียงลอดออกจากประตูเขาเคาะประตูแรงๆคำรณเปิดประตูระชัยมองเข้าไปเห็นรุ่งอรุณนั่งอยู่ข้างเตียงเขาตะโกนรุ่งอรุณเสียงดังก้องไปทั่วรุ่งอรุณตัวสั่นคำระนงงวยนี่มะลิไม่ใช่หรือระชัยโกรธจัดนี่ภรรยาฉันเธอทำอะไรลงไปชาวบ้านเริ่มมารวมตัวกันเสียงซุบซิบดังขึ้นระชัยคว้าคอเสื้อคำรณเธอทำลายเกียรติครอบครัวฉันเรื่องนี้ต้องถึง ผู้ใหญ่บ้าน ทั้งสองถูกพาตัวไปหาผู้ใหญ่บ้าน ในที่ประชุมความเงียบปกคลุม ผู้ใหญ่บ้านถามเกิดอะไรขึ้น ระชัยเล่าเรื่องทั้งหมดภรรยาฉันหายไปกลางคืนและฉันพบเธอในบ้านของหมอนี่นี่คือการผิดประเวณี ผู้ใหญ่บ้านมองคำรณเจ้ารู้หรือไม่ ว่านี่ไม่ใช่ภรรยาเจ้า คำรณตอบ ด้วยเสียงสั่นผมคิดว่าเป็นมะลิ ชุดเหมือนกันความเงียบเหมือนกัน ผมเข้าใจผิดผู้ใหญ่บ้านครุ่นคิด แล้วตัดสินเมื่อไม่มีเจตนาและเป็นความเข้าใจผิดคำรณจะไม่ถูกลงโทษ แต่ฟ้าใสลูกชายเศรษฐีที่ล่อลวงมะลิมานานจะต้องถูกลงโทษด้วยการขว้างปาด้วยหินต่อหน้าชาวบ้าน ไม่นานฟ้าใสถูกนำตัวมาที่ลานหมู่บ้านและถูกลงโทษจนสิ้นลม ความยุติธรรมดำเนินไปอย่างช้าๆ แต่ความจริงไม่อาจหยุดยั้ง หลังจากนั้นคำรณหย่ากับมะลิและเรื่องราวของเขากลายเป็นตำนานในหมู่บ้านชาวบ้านพูดกันว่าความมืดไม่ได้มีแค่ยามค่ำคืนหากใจไร้แสง แม้กลางวันก็หลงทางได้